ไอ้น้องฝึกงานที่มาทำงานวันแรกอะชื่ออะไรนะ
น้องซีนเหรอนี่บอกนะว่ามึงชอบน้องเขามึงจะจีบน้องเขาอ่ะเฮ้ยกูบอกไว้ก่อนเลยนะเว้ย น้อง กูบอกไว้ก่อนเลยนะเว้ยน้องเขามีแฟนอยู่แล้วเว้ย กูได้ข่าววงในมา
เฮ้ยจริงเหรอวะรู้ได้ไงเนี่ย
กูไงวะคือแฟนในอนาคตของน้องเขา
โอ้ยถ้างั้นอ่ะกูก็สามีในอนาคตของน้องเขาหรอวะ
โทษ มึงพูดให้ถูกก่อนมึงเคยเห็นปลากระป๋องไหม
ทำไมอ่ะ
หมาเห็นปลากระป๋องอ่ะ
แล้วทำไม
มึงก็เป็นอย่างนั้นแหละโ
มาแล้วค่ะ รอนานกันไหม
อ้ ส้มตำจานเนี้ย <laughs> ส้มตำจานเนี้ยคงต้องอร่อยมากแน่ๆเลยครับเพราะว่าน้องซีนเป็นคนมาเสิร์ฟนะครับ
<coughs> เดี๋ยวพี่ช่วยเองครับ
โอ้นี่
ขอบคุณค่ะ
อ่ะซีนครับนี่เลยครับน้องซีน นี่ ตามสบายเลยนะพี่เนี่ย มากินส้มตำร้านนี้ตั้งแต่สมัยพี่ม.ต้นเลยนะสมัยพี่เรียนอยู่ออกฟอร์ดอ่ะ
จริงเหรอคะ
แต่ว่าพี่เนี่ยกินตั้งแต่ ตอนอนุบาลเลยนะครับ
จริงเหรอคะพี่ หนูว่าจริงๆแล้วอะหนูอะกินส้มตำร้านนี้ก่อนพวกพี่อีกนะคะ เพราะหนูเนี่ยกินตั้งแต่อยู่ในท้องแม่แล้วนะ
เฮ้ยจริงเหรอครับเฮ้ยน้องซีนนี่ก็ขี้หมูเหมือนกันนะครับเนี่ย <laughs> ขี้คุยเหมือนกันเนาะ
หนูเปล่าขี้โมนะพี่ เพราะจริงๆแล้วอะร้านเนี้ยร้านแม่หนูเอง
โอ้
กินของพี่ดีกว่า
ของพี่ของพี่
ของพี่ดีกว่า
ของพี่อ่ะเค็มเค็มและดี
ของพี่ดีกว่า ของพี่ดีกว่าของพี่หวานหวานเจี๊ยบเลย
นะ ไม่เป็นไร
สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยพ็อป อิชิตันรสฮันนี่เลมอนของมึงอ่ะหมดยังวะขอหน่อยดีของกูหมดวะเนี่ย
ได้ดี เอาเฮ้ย หมดเหมือนกันป่ะ
อ้าวแล้ว น้องซีนครับอิชิตันรสฮันนี่เลมอนของน้องซีนเนี่ยยังไม่หมดนะครับ
อ๋อ ยังเหลือค่ะ เพราะว่า นี่คืออิชิตันรสฮันนี่เลมอน ขนาดใหม่ 840 มิลลิลิตร ตอกย้ำความ big double ความสดชื่น มันใหญ่มาก เชื่อพี่ ท้าให้ลอง อร่อยเหมือนเดิม เพิ่มเติมความสดชื่น ตัวตึงในวงปาร์ตี้ กินได้ทั้งแก๊ง เป็นไงพี่ๆอิชิตันรสฮันนี่เลมอน ขนาดใหม่ 840 มิลลิลิตร ขวดเดียวจบ ปริมาณ double แถมราคาก็คุ้มค่าสุดๆอีก ถ้าคราวหลังอ่ะพี่มากินร้านแม่หนูอีกอ่ะ พี่ก็ต้องสั่งขวดใหญ่นะ จะได้กินกันครบทุกคน
เฮ้ยคุ้มสุดๆโคตรคุ้มเลยว่ะจริงๆเฮ้ยมาทุกคน ว้าวจุกรู เฮ้ยมึงอย่าใช้จมูกดื่มสิวะมึงใช้ปากดื่มสิ
อันนี้ปาก
จมูกมึงใหญ่ไง
อร่อยเหมือนเดิมสดชื่น double ขึ้นไปอีกเหมาะกับวงปาร์ตี้วงใหญ่ๆขวดเดียวกินได้ทั้งวงเลยนะเนี่ย เอายังเหลือเอาชน
มา เดี๋ยวกูซื้อไปฝากทั้งหมู่บ้านกูดีกว่าหมู่บ้านกูคนเยอะนะ
หมู่บ้านอะไร
น้องประดูพิว
อิชิตันรสฮันนี่เลมอนขนาดใหม่840มิลลิลิตรขวดเดียวคือจบราคาคุ้มค่าสุดๆ
โอ้ยังเหลืออีกเหรอ
ยังเหลืออีกเติมได้ อิชิตันรสฮันนี่เลมอน840มิลลิลิตรมันใหญ่มากเชื่อพี่ท้าให้ลองรีบไปลองก่อนใครได้เลยหาซื้อได้แล้วที่ 7-Eleven และ 7 Delivery เท่านั้น